New John West No Drain Tuna. It's the same succulent tuna without the annoying fiddly bit. I said, without the annoying fiddly bit. New No Drain from John West. It's delicious tuna without the drama.
ทุกท่านคงจะเห็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องไปแล้ว แต่รู้หรือไม่คะว่าทำไมเราต้องทำการฆ่าเชื้ออาหารกระป๋อง ถ้าทุกท่านไม่รู้ เราจะพาไปดูค่ะ สาเหตุของการฆ่าเชื้ออาหารกระป๋อง เนื่องจากอาหารกระป๋องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องทำการไล่อากาศก่อนบรรจุ ทำให้ภายในกระป๋องที่ปิดฝาจะอยู่ในสภาวะที่เป็นสุญญากาศหรือไม่มีออกซิเจน เป็นผลทำให้เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดที่ปนเปื้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์สามารถเจริญเติบโตได้ และเชื้อจุลินทรีย์ที่สำคัญสำหรับอาหารกระป๋องก็คือ เชื้อคอคซิเดียม ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่สร้างสปอร์ได้ และสปอร์สามารถทนต่อความร้อนได้ถึง 100 องศาเซลเซียส นาน 5-10 ชั่วโมง รวมทั้งสามารถเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิ 30-37 องศาเซลเซียส และในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน จุดประสงค์ของการพาสเจอร์ไรส์เพื่อทำลายเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคและไม่สร้างสปอร์ โดยการให้ความร้อนโดยตรงกับผลิตภัณฑ์ แต่การฆ่าเชื้อในระดับพาสเจอร์ไรส์ไม่สามารถทำลายสปอร์ของเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคได้ เพราะฉะนั้น เราควรเก็บผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพาสเจอร์ไรส์ไว้ในที่อุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียส เนื่องจากการเก็บรักษาที่อุณหภูมิต่ำจะช่วยยับยั้งการงอกของสปอร์ได้ ช่วง heating เป็นช่วงของการทำลายเชื้อจุลินทรีย์ เริ่มจากไอน้ำร้อนจะไหลมาตามท่อ เข้าไปผสมกับน้ำเย็นที่อยู่บริเวณท้องเครื่อง จนอุณหภูมิถึงจุดที่ต้องการ ซึ่งจะถูกควบคุมโดยวาล์วไฟฟ้า จากนั้นปั๊มน้ำร้อนจะทำการดูดน้ำร้อนจากท้องเครื่องขึ้นไปด้านบน และปล่อยให้ไหลลงมาตามรู เพื่อให้น้ำร้อนสัมผัสกับกระป๋อง ลักษณะคล้ายการอาบน้ำด้วยฝักบัว จากนั้นน้ำร้อนจะไหลผ่านสายพานลงด้านล่าง เพื่อทำการเพิ่มอุณหภูมิอีกครั้ง จุดสำคัญของกระบวนการนี้คือ อุณหภูมิและเวลาที่ใช้จะต้องอยู่ในระดับที่สามารถทำลายเชื้อเป้าหมาย ช่วง Pre-cooling เป็นช่วงของการลดอุณหภูมิของผลิตภัณฑ์ลงอย่างช้าๆ โดยเครื่องจะทำการผสมน้ำเย็นกับน้ำร้อนที่ใช้แล้วจากกระบวนการ Heating จนได้น้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิประมาณ 50-60 องศาเซลเซียส จากนั้นปั๊มจะทำการดูดน้ำอุ่นขึ้นด้านบนและปล่อยให้ไหลผ่านกระป๋อง ข้อดีของกระบวนการนี้คือ ช่วยในการประหยัดพลังงานของระบบ ช่วง cooling เป็นช่วงของการลดอุณหภูมิของผลิตภัณฑ์ โดยน้ำเย็นซึ่งจะไหลมาตามท่อส่งเข้าไปยังท้องเครื่อง จากนั้นปั๊มน้ำเย็นจะดูดน้ำเย็นขึ้นสู่ด้านบนและปล่อยให้ไหลผ่านกระป๋อง ปกติแล้วอุณหภูมิของน้ำเย็นที่ใช้จะอยู่ระดับเดียวกับอุณหภูมิห้อง ข้อควรสังเกตเมื่อสิ้นสุดกระบวนการคือ ความแตกต่างของอุณหภูมิขาเข้าและขาออกจะต้องมากกว่า 40 องศาเซลเซียส